สวัสดีครับ จากบริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าอีกเช่นเคยนะครับผม เป็นเครื่องชั่งตั้งโต๊ะ ยี่ห้อ JADEVER นะครับรุ่น JWE นะครับผม ตัวนี้ body ทำด้วยพลาสติก ABS อย่างดีนะครับผมมาพร้อมกับจานชั่งสแตนเลสขนาด 334 คูณ 245 มิลลิเมตรนะครับผม หน้าจอแสดงผล เป็นระบบตัวเลขสีดำ LCD นะครับ พร้อมไฟ backlight สูง 25 มิลลิเมตรนะครับผม ในส่วนของฟังก์ชันพื้นฐานนะครับ จะมี ฟังก์ชัน tare zero แล้วก็สามารถนับชิ้นได้นะครับผมในส่วนของรุ่นนี้นะครับผม สามารถเป็นหน่วยเป็นกิโลกรัมได้นะครับผม มาพร้อมกับแบตเตอรี่ recharge นะครับ6โวลต์4นะครับผม ในส่วนของรุ่น JWE นะครับผม มีพิกัดกันด้วย 4 พิกัดนะครับผม 3 กิโล 6 กิโล 15 กิโล แล้วก็ 30 กิโลนะครับผม พร้อมกับตัวตีตาจากกองชั่งตวงวัดนะครับผม ในส่วนของ option นะครับผม ตัวนี้สามารถ ต่อกับ RS 232 นะครับผม เพื่อไปต่อกับปรินเตอร์ Tower Light รวมถึง คอมพิวเตอร์ได้นะครับผม ในส่วนของ เครื่องชั่งรุ่นนี้นะครับเหมาะในส่วนของหน้างานที่สินค้าค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับผม เพราะว่าจานชั่งค่อนข้างจะใหญ่กว่าหลายๆรุ่นนะครับผม ในส่วนการใช้งานเบื้องต้นนะครับผม ปุ่มเปิดเครื่องจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับผม เมื่อน้ำหนักลงศูนย์ก็สามารถทำการชั่งสินค้าได้เลยนะครับผม ครับผมเบื้องต้นก็การใช้งานเพียงเท่านี้นะครับผม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Sahaphan Digital Scale นะครับผม ขอบคุณครับ